แต่ว่าผมบอกก่อนนะว่า ไม่ไม่ไม่ได้จะทิ้งหายไปนะตราบใดที่ยังอยู่ในกรุงเทพและยังอยู่ในการติดต่อเชื่อมโยงได้ ถ้าเผื่อนัดเมื่อไหร่ก็จะขอบากหน้าก็มาฟัง
ก็ก็มาเหอะพี่อย่างน้อยแบบ ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ความเป็นเพื่อนมันไม่เกี่ยวกับกับฐานะการเงิน
จบไม่จบ
ไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกับสถานะการ
ใช่ใช่
ตำแหน่งไม่เกี่ยวกับลาภยศ
ศึกษา
ใช่ใช่
เพื่อนนี่มันเป็นเพื่อนกันตลอดไปนั่นแหละ
นั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวปุ๊บนะเดี๋ยวผมก็ไปโคราชเดี๋ยวผมจะต้องไปสกลนครเดี๋ยวก็ต้องไปเชียงใหม่
อืมก็แบบไม่ได้คิดอย่างนั้น
มัน แต่ว่า
อ๋อสองเข็มแล้วก็จะไปทั่วเลย
ไปไปแล้วกิจกิจนิมนต์เอ้ยไม่ใช่กิจนิมนต์พูดผิด
ภารกิจเยอะมาก
กินนิมนต์
งานเยอะ งานเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหกเดือนนะ
เอ้ ย
จะพิสูจน์ดูว่าอีกหกเดือน ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย รับคำท้านะ ถ้าอีกหกเดือนผมจะไปแอบซุ่มปิด หาเวลาเขียนดูว่าผมจะทำได้จริงหรือเปล่านะ อีกหกเดือนจะมาให้คำตอบ
มันมันเป็นมันเป็นโจทย์ที่ท้าทายชีวิตเราค่ะพี่ค่ะ หนูก็มองอย่างนั้นนะ
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหกเดือน
ตอนที่หนูเข้ามา
ถ้ามันทำไม่ได้นะก็ก็จะพูดอย่างอาอาจารย์กิติอะ
คน คนก็ว่าหนูนะว่าคน ว่าคนอย่างหนูว่าไม่มีวันเรียนจบได้นะพี่มีคนว่าหนูนะหนูก็พูดกับตัวหนูเองว่า เดี๋ยวจะจบให้ดูอ่ามาแล้วแต่หนูไม่ได้ท้าทายใครหนูท้าทายตัวหนูเองว่าเดี๋ยวเราจะต้องจบ เราจะต้องเอาชนะใจตัวเราให้ได้เลยว่าขี้เกียจจะตายอยู่แล้วไม่อยากทำเลยกดดันมากเลยร้องไห้ก็ไม่ก็มีบางที แต่ก็ เออฟัดกันมันมาได้ก็เฮ้อแบบนี้เราไหวแล้วเราไป
ยังไม่ได้ร้องไห้เลยยังปอเอกอะ
เออ เออร้องไห้
ยังเดินล่าอยู่เลย
เขียนไม่ออกเว้ยกูร้องไห้เองเลย
ไม่ใช่เรียนปอโทแบบมันมีร้องไห้นะปอเอกทำไมฉันยังไม่ร้องไห้เลยอะปอโทมีร้องไห้ตอนเก็บข้อมูล
เอ้ยปอโทนี่ไม่ร้องเลย เพราะว่ามันง่าย มันมันไม่มีอะไรไงห้าเออเดี๋ยวพอปอเอกนี่อู้กูจะร้องไห้แบบ
ของนา ของ ของนาตอนเก็บข้อมูลอะ ตอนเก็บข้อมูลมันมีปัญหาตอนปอโทไงมันต้องเก็บกับ
เออพี่จริง
buddy buddy มันก็ไม่มาไม่มาให้นาทำอยู่คนเดียวก็ต้องขับรถไปต่างจังหวัดไปพัทยาทุกวันอะไรเงี้ยมันก็ไม่มามันเป็นผู้ชายด้วยนะก็เลยตอนนั้นน้อยเนื้อต่ำใจไม่ให้คนผู้ชายคนนี้มันมัวแต่ไปห่วงลูกห่วงเมียเลี้ยงลูกอยู่ไม่ยอมมาช่วยเราเลยอะไรเงี้ยแบบร้องไห้หนักมาก
ๆเออ ใช่ ใช่
ต้องคือตอนปโทเก็บข้อมูล
ใช่โอ้ยแล้วมาตั้งเยอะแล้วอะเสียดายความเก่งของทุกท่าน
แต่ว่าตอนสอบ ตอนสอบก็โอเคอาจารย์ช่วย
หนูคิดว่าทุกท่านมีความเก่งมากเลย แต่เก่งกันคนละด้านไง บางคนก็เด่นด้านนี้บางคนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เป็นนักจิตวิทยาที่ที่คำพูดน่ารักสวยงามอะไรเงี้ยเขาก็อุตส่าห์มาปกติเขาก็หัวฟูขนาดนี้ <laughs> ยังมาเลย พี่โมงก็แบบไม่เอาเลยนะไม่เอาอะไรเงี้ยพี่โมงก็ยังอุตส่าห์มาเลยโอ้โหใจเกินร้อยจริงๆให้ตายเถอะใจใจเป็นพันเลยเนี่ยเพราะงั้นพี่เดิมแท้ต้องใจสามพันเลยนะพี่
เขาสามพันเขาสามพัน around the world เจน
ครบสามพันเลยพี่ เนาะว่าให้กำลังใจเนาะว่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราไปหาเครือข่ายให้พี่ ไม่ต้องพิมพ์หรอกพี่ก็แบบ พี่ก็เขียนเขียนมาเป็นลายมือก็ได้ หรือจะอัดเทปอะไรก็ได้ เดี๋ยวไปหาน้องๆเด็ก ๆ ที่เขาไม่มีงานทำอะ ที่เขาเก่งคอมอะ พิมพ์ให้ทำให้ก็ถือว่าช่วยเด็กๆไปเนาะ
ใช่
อืม
นี่ก็เรียกเป็นฉือจี้เหมือนกันนะพี่ เราทำไปทีนึงแล้วก็แบบแบ่งรายได้ให้คนอื่น
เอออนุเคราะห์ผู้ที่ยากไร้
ช่วยเหลือเกื้อกูล งานวิจัยเราก็แบบเออได้
ผู้ยากไร้สามารถนั่งมา
ได้แผ่เมตตาไปด้วย
ใช่ มีเด็กที่ไม่มีงานทำอีกเยอะเลยอืมหนูก็แบบไม่รู้จะยังไง
เดี๋ยวอีกหกเดือนอีกหกเดือนจะเป็นคำตอบหกเดือนพิสูจน์ตัวเองด้วยตัวเองเนี่ย
โห
มันจะทำบังคับตัวเองได้หรือเปล่า
นานจังเลยพี่เจ้าคุณสุวิทย์นี่ วิ่งกับวิ่งปื๊ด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 ไปแล้วนะเจ้าคุณสุวิทย์น่ะ หัวข้อหัวข้ออะไรแล้วจะเสร็จบทที่หนึ่งแล้วเนอะท่านก็มาที่หลังแล้วติดไอด้วยติด I love you สองวิชา
I love you
I love you
น่ารักจริงๆเจนเจนนะเกิดแล้วตกลงพระนี่มีแค่ท่านสุวิทย์ท่านเดียวที่จะเรียนต่อใช่ไหมท่านอื่นนี่คือเงียบหาย